อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัสเซียเสียชีวิตคาดเกิดจากความเสียใจจากหน้าที่การงาน รัสเซียโจมตียูเครนด้วยโดรนคามิกาเซ่ส่งผลให้มีชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บหลายสิบคน ยูเครนโจมตีเข้าใส่โรงงานอาวุธของรัสเซียในภูมิภาคมอสโก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวช็อตในรัสเซีย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ครับ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่า อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัสเซียเสียชีวิตในภูมิภาคมอสโก โรมันสตาโรวอยต์ ผู้เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัสเซียรวมทั้งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเคิร์ชประเทศรัสเซีย โรมันสตาโรวอยต์กลายเป็นศพในเช้านี้ครับมีผู้พบเห็นร่างของโรมันสตาโรวิตภายในรถยนต์ของเขาที่จอดอยู่ในพื้นที่เมืองโอดินโซโวภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซีย โรมันสตาโรวอยต์ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัสเซียเมื่อช่วงประมาณสองเดือนที่ผ่านมาครับแต่ก็ถูก ปูตินปลดให้พ้นจากตำแหน่ง มีการคาดการณ์ว่าสาเหตุที่ทำให้โรมันสตาโรวอยต์ถูกปลดจากตำแหน่งนั้น คาดว่าคงจะมีสาเหตุมาจาก การที่กระทรวงคมนาคมของรัสเซียมีการสูญเสียรายได้ จากการบินในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่า สนามบินของรัสเซียหลายแห่งต้องมีการระงับเที่ยวบินเนื่องจากโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน พุ่งทะยานเข้าไปในพื้นที่ใกล้ๆกับสนามบิน จึงทำให้มีการสั่งระงับเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวบินครับมีหลายสนามบินในรัสเซียที่ต้องถูกสั่งระงับเที่ยวบิน และการที่สั่งระงับเที่ยวบินนั้นก็ส่งผลให้ มีการสูญเสียรายได้จำนวนมาก นั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุที่ทำให้โรมันสตาโรวอยต์ถูกปูตินปลดจากตำแหน่ง ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หลายสนามบินในรัสเซียครับก็มีคำสั่งระงับเที่ยวบินเป็นการชั่วคราวเนื่องจากโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานบินผ่านไปแถวแถวสนามบิน มีรายงานว่าทั้งบริเวณพื้นที่สนามบินในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รวมทั้งสนามบินในภูมิภาคมอสโก ก็ได้มีการระงับเที่ยวบินหลายเที่ยวบินครับตามการรายงานได้ระบุว่าในพื้นที่สนามบินในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนั้น มีประชาชนชาวรัสเซียและนักท่องเที่ยวผู้โดยสารจำนวนประมาณ เจ็ดพัน คนติดอยู่ภายในสนามบินเนื่องจากว่าเครื่องบินไม่สามารถบินเข้าบินออกได้ สำหรับการเสียชีวิตของโรมันสตาโรวอยต์อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของรัสเซียนั้นคาดว่าคงจะมีความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับการที่ตนเองถูกปลดให้พ้นจากตำแหน่งจึงจบชีวิตของตนเองลง และในขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยครับว่าบุคลากรในกระทรวงคมนาคมของรัสเซียอีกหนึ่งคนก็เสียชีวิตด้วยเช่นกัน คนนี้มีชื่อว่าอังเดร คอเนชุก อายุ สี่สิบสอง ปีครับ ตามรายงานจากแหล่งข่าวช็อตในรัสเซียได้รายงานว่าเขาเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกองทุน ที่อยู่ภายในกระทรวงคมนาคมของรัสเซีย สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของอังเดร คอเนชุกนั้น ตามการรายงานได้บอกว่า ในระหว่างที่มีการประชุมร่วมกันกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆภายในกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อังเดร คอเนชุกได้ยืนขึ้นทันทีในระหว่างที่มีการประชุม และในจังหวะที่เขายืนขึ้นทันทีนั้น เขาก็ล้มลงและเสียชีวิต คุณหมอก็พยายามที่จะช่วยยื้อชีวิต แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ ในวันนี้รัสเซียได้สูญเสียบุคลากรในสังกัดกระทรวงคมนาคมถึงสองคนครับ นั่นก็คืออดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม และรองหัวหน้าฝ่ายกองทุน ในสังกัดกระทรวงคมนาคม ในช่วงเช้าวันนี้ครับ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่หลายสิบลำเข้าทำการโจมตียูเครน ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียได้โจมตีเมืองโอเดสซาที่โอเดสซานั้นมีประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิตหนึ่งราย และกองทัพรัสเซียโจมตีเข้าไปยังจังหวัดซัปโปริเซีย การโจมตีเข้าไปยังซัปโปริเซียนั้นทำให้อาคารที่พักอาศัย อาคารในเขตมหาวิทยาลัย อาคารหน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหายจากการที่รัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่มากกว่า หก ลำเข้าทำการโจมตี และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่จังหวัดคาร์คิฟประเทศยูเครน โดยการใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน สิบ ลำ ตามการรายงานล่าสุดได้ระบุว่าการโจมตีดังกล่าวทำให้อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างของยูเครนในคาร์คิฟได้รับความเสียหายหลายหลังครับ การโจมตีดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดคาร์คิฟส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนได้รับบาดเจ็บจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ใน เจ็ดสิบเอ็ด คนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นเด็ก เจ็ด คน และคาดว่าอาจจะมีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้น เนื่องจากชาวบ้านได้ไปแสดงตัวเพื่อขอรับการรักษา เนื่องจากได้รับบาดเจ็บจากการที่กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังจุดต่างๆในคาร์คิฟ ในเช้าวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่น เอฟ พี วัน เข้าทำการโจมตีโรงงานที่เกี่ยวข้องกับเคมี ในเขตพื้นที่ภูมิภาคมอสโก ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารและฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองทัพยูเครนได้รายงานยืนยันว่า ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงงานที่มีชื่อว่า โรงงาน เจ เอส ซี คราสโนโซวัส ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ภูมิภาคมอสโกประเทศรัสเซีย โรงงานแห่งนี้ได้มีการผลิตวัตถุระเบิดรวมทั้งผลิตหัวรบเทอร์โมบาริกที่ใช้สำหรับโดรนชนิดซาเฮด ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงงานแห่งนี้ครับและคาดว่าการโจมตีดังกล่าวอาจจะสร้างความเสียหายให้กับ บางพื้นที่ภายในโรงงานเนื่องจากว่า ชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถบันทึกคลิปภาพเหตุการณ์ในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่โรงงานดังกล่าว และจากนั้นมีกลุ่มควันสีดำสีขาวสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่คือภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นถึงความกว้างและความสูงของโดรนชนิดซาเฮดครับ นั่นเป็นภาพทหารยูเครนที่ถ่ายภาพคู่กับโดรนซาเฮดของกองทัพรัสเซียครับหลังจากที่รัสเซียใช้ในการโจมตียูเครน มันถูกสกัดร่วงด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยูเครนและมันร่วงหล่นในพื้นที่ดินแดนยูเครน และมันค่อนข้างจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ในวันนี้ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารได้มีการพูดคุยกันถึง กรณีที่เกิดขึ้นหลังจากที่ ทหารสังกัดกองทัพเรือรัสเซียได้ส่งกำลังพลเข้าไปทำการสู้รบในแคว้นคุชประเทศรัสเซียและในคริงกี้ การปฏิบัติการดังกล่าวเรียกได้ว่ามีการสูญเสียกำลังพลเป็นจำนวนมากครับ มีรายงานว่า ชาวรัสเซียได้เดินทางเข้าไปยังพื้นที่เมืองเซวาสโตปอล เมื่อไปที่นี่แล้วก็ได้มีการพบกับกองพันนาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ของกองทัพรัสเซีย เป็นสมาชิกหรือว่าอาจจะเป็นทหารในสังกัดกองพันนาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ของกองทัพรัสเซีย ทหารจากกองพันนาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ได้เล่าให้ชาวรัสเซียคนนี้ฟังว่า พวกเขาได้ทำการส่งกำลังพล สี่ร้อยสี่สิบ นายเข้าไปยังคริงกี้ และพวกเขารอดชีวิตกลับมาเหลือเพียง สองร้อย นาย และนอกจากนี้ยังได้มีการส่งกำลังพลเข้าไปยังพื้นที่แนวสู้รบแคว้นคุช มีการส่งกำลังพลจำนวน ห้าร้อย นายเข้าไปยังแคว้นคุช สมรภูมิการสู้รบในแคว้นคุชนั้นส่งไป ห้าร้อย นาย แต่ว่าเหลือรอดชีวิตจำนวน สี่สิบ นาย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่ชาวรัสเซียไปพูดคุยกับ ทหารสังกัดกองพันนาวิกโยธินที่ แปดหนึ่งศูนย์ ของกองทัพรัสเซียครับ ที่อยู่ภายในพื้นที่ เมืองเซวัสโตปอลแหลมไครเมีย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ